We're heading towards um, K nine U S A.
โอเค K nine K nine ยูสะ
U S A camp.
โอเค ก็เป็นนี่เป็นครูฝึก คุณซูคุณซูใช่ไหมครับคุณซู
Good morning.
Good morning คุณซูนี่ก็เป็นผู้รับผิดชอบที่ดูแลในตำนานเลยเซียร่า but she passed right?
Sierra's in our hearts, and she was here with us, helping us.
อ่าเซียร่า
We were working with Sahara.
And Sahara แต่เซียร่า last year, right?
Sierra was last year,
Yeah.
and before that in Turkey.
โอเค วันนี้เอ่อได้รับพระมหากรุณาธิคุณนะจากเรือมรีท่านพระราชทานเอ่อทรัพยากรมาช่วยเหลือทาง K nine นะครับเราก็มีวิธีรับก็ทางเป็นกำลังใจครับอันนี้ก็จะเป็น so these are the vet, right? Let me greet them. เฮ้ยฮัลโหลสวัสดีครับ นี่คือทีมอะไร ทีมสัตวแพทย์อาสาไหนอธิบายที่ทำงานกันไหมมามาจากไหนกันบ้างจ๊ะ
ครับก็
อันนี้หมอโอ๊ตหมอโอ๊ตอยู่กทมหมอโอ๊ตนี่ก็แก่สุดแล้วในทีมเนี้ยใช่ไหมแก่สุดแล้วอืมโอเค
ก็อ่าจากภัยพิบัติแผ่นดินไหวที่เกิดขึ้นนะครับอ่าทางกทมนะครับก็ร่วมกับกรมปศุสัตว์นะครับ แล้วก็มูลนิธิ เอส โอ เอส
อ๋อโอเค
แล้วก็ทีมสัตวแพทย์อาสามาจากทั่วประเทศเลยนะครับ
ครับ มาจากไหนบ้างเอามายังยาวเอาจากไหนอ่ะ
ที่เลยค่ะ หนูมาจากโรงพยาบาลสัตว์เอราวัณลพบุรี
เอาลพบุรีเลยนะ
หมอพลอยค่ะจากคลินิกขันทองรักษาสัตว์ค่ะ
โอเค
นนทบุรี
นนทบุรี
หมอนุ้ยค่ะ อยู่กรุงเทพค่ะ
โอเค
ครับหมอตัวครับจากนนทบุรีครับ
นนทบุรี
หมอปิงจากกรมปศุสัตว์
กรมปศุสัตว์
หมออาร์ตจากอยุธยาครับ
โอ้จากไหนนี่
หมอหมูครับ โรงพยาบาลสัตว์ เอ็น ดับเบิลยู ครับ
เออครับ
กินครับผู้ช่วยหมอหมูจาก
อ๋อดีครับ อันนี้คืออุปกรณ์ แล้วตุ๊กตานี่ไว้ไงเนี่ย
ให้น้องเล่นค่ะ
ให้น้องเล่นด้วยเหรอ จริงเหรอ
ค่ะ
แล้วทำไมไม่มีทุกมีแค่ตัวเดียวเหรอ
มีมีหลายตัว
อ๋อมีหลายตัว อ๋อ เอฟ ซี ส่งมาให้เยอะเลย อุปกรณ์
อุปกรณ์ที่ทาง
โอเค มีออกซิเจนด้วยเหรอ
ทุกอย่างมีครบค่ะ
อ๋อ นี่คือเราช่วย treat เขา มีน้ำแดงด้วย น้ำแดงให้คนหรือให้ให้น้องกิน
ค่ะ
มีตรงอ่า
เดี๋ยวไปดูหน่อย
สัตว์เคลื่อนที่ด้วยนะครับ
อ๋อ มีโรงพยาบาลสัตว์เคลื่อนที่ สู้ๆ just a second โอเค just a second
ค่ะ
เอามามา
เดี๋ยว
เดี๋ยวเอาเอาเลยมา
เดี๋ยวช่วยถือไหมคะท่านผู้ว่า
เอาใครถือให้หน่อยได้ไหม
อ๋อ ให้ท่านผู้ว่าเซลฟี่ให้เลยก็ได้ครับ
เอามามาเชิญเลยเนี่ยมาเลยโอเคขอบคุณนะมาอ่าไปดูหน่อยห้องผ่าตัด นี่เหรอน้ำแดงนี่ไม่ไม่ไม่ต้องส่งมานะมีเยอะนะ น้ำแดงนี่คือให้ให้น้องหมอกับน้องหมา
มีอุปกรณ์ที่
ผ่าน ห้องผ่าตัด
โรงโรงโรงพยาบาลสนามครับโรงพยาบาลสนามครับ
อันนี้ก็ได้รับ
แต่ไม่ต้องผ่าเนาะ
ไม่ไม่ได้ผ่าค่ะ
ไม่ถึงขนาดนั้นครับ
ก็ได้รับการสนับสนุนจากภาคเอกชนนะทางคุณดีมทางทีมทีมเพื่อนๆอันนี้ต้อง
อ๋อ โอ้ทำไมเข้ายากจัง ถ้าฉุกเฉินใช่ไหม
ฉุกเฉินที่จะต้องมา
โอ้เย็นเจี๊ยบเลย
cool down หรือว่ามาทำหัตถการกับน้องๆค่ะ
อ๋อผ่าตัด โอเคอ่ะ
ก็จะมี process ทุกอย่างอุปกรณ์พร้อม
ได้ได้
อันนี้ก็เซ็ตไว้ค่ะ
ไป โอเค เดี๋ยวไปดูทาง เค ไนน์ หน่อยขอบคุณมากนะหมอ
ครับ
แต่ว่าทีม เค ไนน์ เขาก็มีหมอเข้ามาด้วยป่ะร่วมกัน
ก็ร่วมกันอันนี้เป็นศูนย์กลาง
เป็นใช้ใช้ใช้ที่เราครับใช้ส่วนกลาง
อ๋อใจส่วนกลางนะ
ทุกทีมมาใช้กันหมดค่ะ
ขอบคุณมากเลยนะ และนี่อ่างอาบน้ำให้ทำไมเนี่ยอธิบายหน่อยดี
อ่า
อันนี้เอาไว้ cool down น้องหมาครับ
อ๋อพอมาถึงลงก่อนเลยอันนี้ใส่น้ำแข็งหรือน้ำธรรมดา
ใส่เรียบร้อยแล้วครับ
น้ำแข็งเหรอ
เป็นน้ำเป็นน้ำเป็นน้ำธรรมดากับน้ำแข็งครับ
โอ้เย็นดีนะ
ใช่ครับ
น้ำเย็นครับน้ำเย็น
แต่ว่าเดี๋ยวเดี๋ยวต้องเติม
ลงทั้งตัวเลยเหรอแล้วก็ล้าง
เช็ดลดอุณหภูมิที่บริเวณเส้นเลือดใหญ่ครับรักแร้ขาหนีบบริเวณคอครับ
อ๋อแล้วก็มีน้ำแข็งสองอันพอไหมเนี่ย
ครับ
ก็
คอครับ
ตอนนี้พอแต่ถ้าเกิดมีหลาย ๆ ทีมก็จะมีผ้าเช็ดตัวชุบน้ำมีอะไรมาช่วย
ลดความร้อนก่อน
ลดความร้อน
โอเค
เตรียมอุปกรณ์ไว้ standby ตลอด
มีอะไรนะ
น้ำมีน้ำเย็นมีอะไรทุกอย่างเตรียมพร้อม
อ๋อมีตัว hose โอเค
ค่ะ
ขอบคุณมากนะครับโอ้
And K nine team really appreciate all of
เตรียมรองรับ แล้ว
อุ้ย
you for what you've done for
ครับ
ท่านผู้ว่าเชิญ
us.
ได้ครับ
ท่านเชิญท่านผู้ว่าครับ
อ้าวเดี๋ยวใครฝากถือหน่อยได้ไหมคุณหมออ่ะ
ท่านผู้ว่า
ขออนุญาตครับ
เดี๋ยวท่านผู้ว่าจะมาได้ครับผมเชิญท่านผู้ว่าตรงกลางนะครับ สู้ซา ถ่ายภาพครับ ถ่ายภาพนิ่งนะครับ
ครับตอนนี้ท่านผู้ว่า อยู่ในระหว่างการถ่ายภาพร่วมกันกับทีม เค ไนน์ ยูซ่า Thailand ครับ
ขอบคุณนะครับ ขอบคุณนะครับ Thank you
ตอนนี้ทีม
นี่ดูที่อยู่หน่อยมีหมากี่ตัวนี่
ตอนนี้ก็ตอนนี้เหลืออยู่เจ็ดครับหนึ่งสองสามสี่ห้าหก
อ๋อนี่คือแอร์เอาแล้วไม่เป่าให้ไม่เป่าให้น้องอ่ะ
ครับนี่ครับเป่าอยู่ตลอดเวลาครับ
แอร์ส่วนตัวเลย
ใช่ครับ
อ๋อคือเป่าตรงนี้เหรอ
แต่ละกรงครับใช่ครับนี่ระยะพอดีเพราะว่าเข้าออกก็ง่ายครับ
อ๋อ โอ้แต่ละตัวก็ไม่มี
แอร์นี้กลางวันยี่สิบองศาเสมอภาคทุกตัวครับ
กี่กี่องศานะ
กรงนี้สบายยี่สิบองศาเท่ากันทุกตัวครับเป็นแอร์ทุกห้องเขาล็อกเกของใครของเขาครับเมื่อเสร็จภารกิจเขาหลังจากคุณหมอตรวจ
เหรอ โอ้มีแอร์ส่วนตัวเลย อ๋อ
cool down แล้วก็อยู่ในแอร์ทันทีครับกลางคืนก็ลดอุณหภูมิเพิ่มอุณหภูมิให้นิดนึงครับทุกๆตัวทั้งสิบเอ็ดตัวก็จะมีแอร์อย่างนี้นี่คือมาตรฐานแล้วก็ปัจจุบันก็ทีมแคนาดาเปเล่จากแคนาดา
อ๋อเข้าแอร์ อ๋อ อ๋อ
This is Andy from
Hi
Canada. We all use our together.
welcome thank you
Yeah,
so you know each other before
we know each other.
อ๋อ now
Yeah, yeah, because we same
อ๋อ
U S A.
ซานี่เป็นเหมือนกับ international so we all friends
ใช่ Yeah, we all friends.
yeah so when time come we meet
We give them a full support.
yeah so where is uh, Pele
Where is that?
oh Pele hi Pele so from Canada wow where Vancouver or which city
Go back to
Vancouver.
Vancouver wow
Outside of Vancouver.
uh, we have direct flight from Vancouver to Bangkok now so how did you get here
Direct.
direct flight Air Canada right
Air Canada.
very nice yeah very nice wow มี air condition so you have you bring one K nine
This one.
okay thank you so much thank you for helping อ๋อเรียบร้อยนะสบายอ่ะแล้วคนนอนไหนกันเนี่ย
นอนอยู่เต็นท์ข้างหลังครับ
โอ้
ครับ แล้วก็พี่การจอมพลังสร้างเต็นท์ให้นอนด้านข้างครับครับ
อ๋อ นี่นะไออันนี้คือที่อยู่คน
ใช่ครับ
คนไม่มีแอร์คนอยู่พัดลมไป ดีแล้วโอเค
แอร์ก็ต้องเต็นท์ที่กัน
ขอบคุณมากนะ
ต้องเต็นท์ที่กันแอร์
Thank you so much Sue So when you sleep here
Yeah, I sleep in a tent at the back,
ah okay okay
just down here.
yeah but we maybe get the more better condition yeah and we provide more like soap and everything you know hopefully getting
It's, it's fine, it's fine.
yeah
ปรับขึ้นหน่อยครับปรับขึ้นหน่อยปรับขึ้นหน่อยแงนขึ้นทุกตัวแงนขึ้นทุกตัวเลยครับแงนปรับขึ้นทุกตัวเลยทุกตัวเลยแงนขึ้น
thank you thank you so much
ทุกตัวเลย
We providing more soap around the area you know yeah yeah and uh, better
Yeah, good. I've been tagging you in my Instagram posts.
sanitation
Have you, have you, you been catching up with everything?
oh yeah okay
Um, I've been uh, been over at the park over there
oh yeah yeah yeah
with my dogs. It's been beautiful.
oh they here
Yeah,
they they have a dog park too you know but the other side
I know, I know, but I've just created a new one. It's it's just right over here.
ah okay
It's only open for one week.
ah okay
While we're here, we're going to have it.
is it open yet
Uh, I opened it myself.
okay I take care of it yeah here right
Just across the road here.
okay okay
Beautiful.
okay
Thank you.
okay จะเปิดเปิดให้น้องหมาไปวิ่งเล่นหน่อยอ่ะดีเดี๋ยวจัดการให้โอเคอันนี้น่าจะเป็นสวนอันนี้สวนจตุจักรหรือสวนอะไรนี่สวนสมเด็จสวนสมเด็จโอเคได้ครับเดี๋ยวดูให้โอเคได้ครับขอบคุณมากทุกคน thank you thank you so much ขอบคุณมากนะ เค ไน เค ไน ยังต้องใช้ตลอดนะสวัสดีครับพี่นี่หัวหน้าทีมเหรอเนี่ย
มี
ครับ
ผมทำมา ยี่สิบ ปีครับ
อ๋อขอบคุณมากเลยครับ
มีสิ่งหนึ่งที่ผมอยากจะฝากท่าน
ครับได้ครับ
ผมจะขออนุญาตให้เอาเอ่อทีมสุนัขเนี่ยไปเดินในสวนสาธารณะกทม
ได้ครับ
แต่รปภนี่บอกว่าเข้าไม่ได้
เอาเราก็เปิดค่อยๆเปิดให้ตอนนี้ครับ
แต่แต่หมาจรจัดอยู่เต็มเลย
<laughs> แมวด้วยได้ครับเดี๋ยวดูให้ครับ
เพราะฉะนั้น
ค่อยๆ
ขอพิจารณานิดนึง
ก็ตอนนี้เราเปิดมาจตุจักรเปิดสามสี่สวนบึงหนองบอนอะไรเงี้ยได้ครับคุยกันอยู่ฮะ
ครับทยอย
ขอบคุณนะ
ทยอยค่อยค่อยทำให้ประชาชนเข้าใจว่านะเราไม่ได้ไป
ได้ครับ ได้ครับใช่ใช่ใช่ อ่ามันก็
ปล่อยหมาไปขี้ไปเยี่ยว
ใช่ใช่ใช่แต่ก็ดีครับคนก็ไปย้ายเมื่อเช้าไปเป็นจากกิติก็คนเยอะเลยหมาพาหมาไปเดินโอเคขอบคุณนะครับ
ครับครับครับ
ขอบคุณนะครับขอบคุณนะบ๊ายบายซาฟารีลิลลี่มีแอร์ด้วยเว้ยซาฮาร่า นวล นาลีเอาแล้วอ๋อสมหญิงนั่นอีกอันหนึ่งของนั่นของทหาร
ครับ
ของทหารแยกอีกส่วนอีกส่วนหนึ่งข้างหลัง
ใช่ครับใช่ครับ
โอเค อ่ะเตรียมเตรียมพร้อมทำงานอันนี้หน่วยอะไร เคนาย เคนายเหมือนกันโอเคครับนี่ก็มาให้ดูขอบคุณทุกคน
ครับ
ขอบคุณมากนะเตรียมพร้อมตั้งในที่มั่นพอเขาเรียกก็ไปออกไปใช่ไหม
ใช่ครับทันทีเลย
ขอบคุณมากนะโอเคครับเดี๋ยวไปตามงานก่อนอ่ะให้มาดูความเป็นอยู่ของหนึ่งในทีมงานดูต้าโอเคนะครับพวกเราไปเดี๋ยวไปทำงานละ โอเคนะครับขออนุญาตนะครับ